สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะพบกับผมอีกเช่นเคยครับTANET UBPATAM ครับ วันนี้ก็ นำมาพบพี่ใหญ่ครับ นำทุกท่านมาพบกับพี่ใหญ่โกเบส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ครับ วาย คิว สิบสอง ครับ แกะกล่องมาหกร้อยชั่วโมงครับไม่เจอกันนานแล้วกับลูกพี่ใหญ่ครับ โกเบส เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี วาย คิว สิบสอง มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ สี่สูบสี่จังหวะครับเครื่องยนต์ฮีโน่ครับ เจ ศูนย์ ห้า อี ที จี ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller แปดตัว carrier สอง บุกี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกับรุ่นอ่าสองร้อยรุ่นสิบนะฮะ ปั๊มตัวเดียวกันเลยฮะ ต่างที่ roller กับบุ้งกีนะฮะ bucket ครับ ภาษาไมโครเขาเรียก bucket bucket นะฮะ ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ ตักเด ตักอุ้มนี่ขึ้นไปยัน หนึ่ง หนึ่งสอง คิวนะฮะ ขึ้นชื่อความไวครับมาดูความไวพูดพลาดนะฮะ อันนี้ผมก็รีวิวไปแล้วนะตั้งแต่แกะกล่องมาฮะตอนนี้ก็ หกร้อยชั่วโมงครับ ก็ถือว่าใหม่ฮะคลิกนะฮะ มาดูความไวครับ ตักใส่สิบล้อนะฮะ พูดปลาเลยฮะฟันยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เก็บงานนะงานคลองครับ ที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยครับไม่บอกครับ ฟังเสียงปั๊มครับปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะฮะปั๊มตัวเดียวครับ ตัวสองร้อยครับ แต่ตัวนี้น้ำหนักพิกัดอยู่ที่ ยี่สิบสามตันนะฮะ สองหนุ่มฮิโรแม็กไม่ได้ทำงานนะฮะ จอดครับ Roller แปดตัวยังกระดกเลยฮะวูบวับวูบวับเลยฮะ ดูด้วยตาเปล่าเหมือนจะไม่ใหญ่นะครับ bucket นะฮะแต่ดูใกล้ตักดินขึ้นไปเต็มอุ้มนี่เบลเลอร์เลยฮะ จะโตกว่ารุ่นสองร้อยนะฮะรุ่นสองร้อยจะประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม นะฮะ แต่ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง คิว ครับ bucket นะฮะ สำหรับตัว วาย คิว สิบสอง ครับ สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ฮะ ขณะนี้ผมก็นั่งอยู่ข้างเจ้า สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี นะฮะ ดูความเฟี้ยวครับ อย่างไวนะฮะ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี นะฮะ ถ้าเป็นตัว สองหกศูนย์ จะเป็น เค เจ็ด วี นะฮะ เครื่องยนต์สี่สูบมันนะครับแต่ว่าคนละรหัสคนละรหัสกันนะฮะ รหัสเครื่องยนต์คนละตัวครับ ถ้าเป็นสองหกศูนย์จะเป็น อ่า เจ ศูนย์ ห้า อี ขีด ที บี ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้าครับ สี่สูบเท่าเท่ากันกับตัวนี้นะฮะ แต่ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าครับ งานเก็บนะฮะงานเก็บคลองครับ เร็วแรงครับ ขึ้นชื่อว่าโกเบครับคุณปาร์ตเลยฮะ ตัวเดินแรงมากครับ มาดูการทำงานกันอีกมุมครับของเจ้าโกเบ เอส เค สองร้อย อ่า สองหนึ่งศูนย์ รุ่นสิบนะฮะ วาย คิว สิบสอง ครับ หกร้อยชั่วโมงครับ ใหม่มากๆครับ ไฟสวิงกล้องมองหลังนะฮะ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ตัวสับสวิตช์ control น้ำมันนะฮะ ใบแท็กใหญ่ๆครับแปดสิบเซนครับ ที่สำคัญครับไฮไลท์ของโกเบนะฮะ นี่ครับไฟสวิงตรงนี้ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเป็นกำลังใจให้กันครับ กับช่องของผมครับ TANET UBPATAM ครับ ฝั่งนู้นก็จะมีฮีโร่แม็กนะฮะสองสามศูนย์ แอล ซี ฮะ สองคันนี้กลับบ้านครับยังไม่มานะฮะ มาดูอีกมุมกันบ้างครับ กับเจ้า โกเบ เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี รุ่น สิบ นะฮะ วาย คิว สิบสอง ครับ ให้เห็นการทำงานหลายๆมุมครับ กับ bucket ใหญ่ๆครับ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่ง คิว ครับ หกร้อย ชั่วโมงครับ ลูกพี่ผมครับ ลูกพี่ผม ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะว่าเป็นใครนะฮะ ทีมงานนี้มีโกเบอยู่คันเดียวครับ ที่เหลือจะเป็นยี่ห้ออื่นหมดนะฮะ ลูกพี่ผมเขาเจาะจงใช้โกเบอย่างเดียวครับ ก่อนหน้านี้เขาก็ขับรุ่นสิบนะฮะ รุ่นสิบตัวสองร้อยครับ ไปขยับ ขยับไซส์บุ้งกีขึ้นมา แล้วก็ roller ใหญ่ขึ้นครับ roller เยอะขึ้นครับแปดลูกนะฮะ เป็น วาย คิว สิบสอง ครับ แต่ก่อนนี้เป็น Y ตัวสองร้อยครับ หกร้อยชั่วโมงครับ ดูความใหม่ครับ มีอยู่คันเดียวครับสำหรับทีมงานนี้ฮะ ที่เป็นโกเบนะฮะ เหลือจะเป็นยี่ห้ออื่นหมดแล้วครับ ร้อยห้าสิบห้าพลังม้าครับ สองพัน รอบต่อนาทีครับ บุ้งกี เอ อี ครับ roller แปดตัวครับ ลงท้ายด้วย แอล ซี ช่วงล่างจะยาวนะฮะ roller จะเยอะนะฮะ รองรับการกระโดดครับ รองรับการทำงานที่สมบุกสมบันขึ้นครับ boom arm ออกแบบใหม่ครับ ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นครับ นี่ครับ ไฮไลท์นะฮะไฟสวิงตรงช่วงตูดนะฮะ